น้ำลึกหอยเอาครับ
ทิ้งอยู่ได้ล่ะ
จริงจ้ะ
โอ
ปาดหลังนี่ครับผมนี่หลังนี่ครับผมเห็นปลาท่อๆขึ้นมาครับ
้ ว้าว
โอ้
ตัว เอ้
โอ้ย
ย ปูนำ
ทั้งปูน้ำ
ปู
นี่มาเนาะรุ่นครับผม
ปูน
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบแปดค่ะมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าเขา เขาปลาลงหวยคือเก่า <laughs> เขาปลาอยู่ค่ะพี่น้องเขาปลาแล้วก็มาลงหวยนะจ๊ะบูปลามาไกลค่ะขนาดน้อยเนาะ
แม่ครับมาไกลบ้านอยู่ครับวันนี้
มาไกลแห้งเด้อจ้ะ พี่การเท่ากับบ่เคยมาดอกจ้ะมากับ มากับป้ากับลุงเนาะ
แม่นาผ้าเลาะครับผม
มากับอ้ายเพื่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็แบ่งกันใส่ค่ะผู้หนึงใส่ลงฟังลุมผู้หนึงใส่ขึ้นฟังเทิงค่ะ ป้ากับลุงเพิ่นใส่ขึ้นไปฟังเทิงเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะ ตอนนี้ ป้าอาจจะใส่แล้วแล้วเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็สิถาอยู่เทิงมองมองพักแล้วจ้ะพี่น้อง ไปกันจ้าไปลุ้นเบิ่งจ้ามื้อนี้ว่าเฮาสิมานบ่เนาะจ้าสมมาไกลบ่จ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เอามื้อนี้สิใส่ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งจักหลังสองหลังเนาะครับ เพราะว่าก็สิได้ใส่ซอยกันกับแม่กิ๊ก เพราะว่ามาเทื่อสิมาฮอดห้วยก็
ไกลค่ะ
ไกลแฮงครับมาไกลบ้านเด้อครับมื้อนี้
ไกล มาไกลมากเลยค่ะวันนี้
มาไกลมาก อ่า
ไป
ใส่เบิ่งสองสามหลังก็ สิใส่ซอยกันครับผม
สองลัง
อ้าวหลังสุดท้ายครับผมใส่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่หลังสุดท้ายแล้วก็สิไปนั่งพักรอยามครับผม ประมาณอีกจักสองชั่วโมงข้างหน้านี่นะครับผม ใส่แล้วก็เที่ยงกว่าๆครับ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง นี่แหละครับ เอาลุ้นกันตอนยามด้วยครับผม เอาครับระหว่างที่รอยามตุ่มครับผมก็มาทับหม่องที่พักครับผม แม่กิ๊กก็ทำกับข้าวกับน้ำครับผมกินข้าวเที่ยงแล้วจังสิได้ไปยามนะครับผม นี่ครับผมมีตำบักทั่วตำหยังไปละครับ ห่อมาแต่บาทหมดแล้วครับ
ปิ่งโค้งไก่ผุนลุงแล้วปิ่งโค้งไก่
คุณครับ
ก็ได้กินแตะปลาเด้อพี่น้องคนไก่
สวัสดีครับ
พอนะแม่นาผ้าเลาะเด้อครับนี่มาครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
นี่ครับผมแม่นาผ้าเลาะเกิดอุบัติเหตุนะครับ <laughs> เมื่อกี่หินขาใครหนวดกันอยู่นี่ครับผม
เหมือนเหมือนใบตอง
เงินใบตองใบเดียวค่าสิเก็บ
คือสิไปไหนเรื่องเมื่อไหร่แล้วนี่
แม่นาผ้าเลาะนี่ก็เป็นพี่นางของผมเด้อครับพี่สะใภ้ครับผม
ไป พ่อนะก็เป็น
นี่พ่อนานี่ก็คืออ้ายชายครับผมอ้ายชายแท้ๆของผมครับผมกำลังดังไฟย่างไก่อยู่ครับ บรรยากาศมันสิมากินข้าวปลานำครับผม
กินข้าวปลา
นี่ครับผม
เน้นกินข้าวปลา
กินข้าวปลาครับ
สิมาหนอนปลาโอ้โหแล้วพี่น้อง
บักทั่วนี่เขาก็ใส่แบบบานๆครับเอา ทุบเอาครับผมแล้วก็คั่นเอาครับบ่ได้เอาโคกเอาสากมานำดอกครับผม
จะมาเตรียมเบิดทุกอย่างอยู่
แต่ว่าเครื่องปรุงเต็มที่ครับผมมื้อนี้
แซ่บเลย
ครับผม เอาครับผมกินข้าวเที่ยงนำกันด้วยครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกลูกหลานอาทุกคนครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
นี่เนี่ยแซ่บได้หมด
เอาครับผมหลังจากกินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันไปยามตุ่มครับผม นี่ครับผม หลังแหลกแหกหมัน มันยกไม่กิ๊ก
เห็นไหมล่ะ
เห็นปลาไหมบ่
เห็นเลย
คือบ่ โอ้งามครับปลาตัวงามอยู่ครับ
ใส่หมก
ใส่มุกครับ นี่ครับ หลังแรกก็ได้ใส่มุกอยู่ โอ้ยแยงตุ่มขา
ตุ้มขาดบ่อยสัมพ่อเหลือแต่ใส่หมก
หนอตัวใหญ่ๆออกเบิดประจัก
แม่นบ่ คือจังตัวลายอยู่เนาะ
นี่
ใส่โดนใส่โดนผูกว่าจักไอ้กินข้าวแซ่บหลายกินข้าวโดนบ่
เอาหลังสองครับผม
มันข้างนอกว่ะไม่ได้ตุ่ม
อุ้ยปลาคือท่อกันดีเด็กอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับผมรุ่นหลังนี่ครับผมเห็นปลาท่อๆขึ้นมาครับผม
ว้าว
โอ้บาทนี้ครับผม
ใส่หมกคือกัน
ใส่มกอยู่ครับแต่หางหลายครับผม นี่ครับ เอ้ย
จ้ะ
อืมคือแต่ปลาซิวเขานี่จ้ะ
แม่นจ้ะแต่ว่าบ่แม่นใส่ปีกเนาะ
แม่นครับ
อันเหลี่ยมๆเพิ่นนี่อันนี้ยังไง จ้ะ
อืมงามทั่วคนติ๊กด้วยเนาะ
จ้ะ
กลางแดด เห็นปลาเลยเหรอเมื่อกี้ เห็นอยู่
เห็นแต่ไปข้างนอกไป
ปลาข้างนอกบ่ <laughs> ทางในก็มี นี่ครับ
กลางแดดจ้าน้ำก็ใสๆเนาะ
น้ำใสๆครับโอ้ใสงามๆอยู่ดอกครับ มาใส่หอมลมๆครับผม
แดดแห้งเนาะ
นี่ครับ ปลาใส่หมกหลายเนาะมื้อนี้
จ้ะ ตัวงามอยู่ จุ่ม
ใส่ตุ่มจมครับหลัง
จุ่มเป็นแนวใด คือเอาถุงเอาถุงกัน
<laughs> มีบ่เนาะครับ เนี่ยโอ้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 เมื่อกี้สิหาอะไรโดดน้ำ
อะไรตัวกบบ่ คือบ่คือบ่ติง โอ้
โอ้โอ้
โอ้ย โอ้ตัวบักใหญ่เลยอ้ายมีแต่ตัวใหญ่พุ่นน่ะหัวซุป
โอ้ มีแต่ปลาซิวเขา
ปลาซิวเขาตัวบักใหญ่เลยอ้าย
เห็นไหม
นั่นไม่กิ๊ก หนึ่งสองสาม
อืมปลาซิวเขาตัวใหญ่ครับผม
ตัวใหญ่จ้ะ นี่ ปองขาด
ใช่ล่ะ
นี่แล้ว
โอ้คนออกมาครับปองขาดอยู่เนาะ
ปองขาดจ้ะ สุกครับเนาะ
สู้กันกลับไป
จ้ะ
แสดงว่าออกได้
ออกได้อะใส่โดนโผล่จังวะ แต่ว่าตัวใหญ่ขนาด อืมเนาะ ตัวใหญ่ค่ะขนาดทางแบบสิบเนาะ
เนี่ยครับโอ้ย
พี่เนาะ มีแต่ตัวใหญ่เลยจ้ะ ปลาซิวเขา
ใส่บิ๊กเนาะ
จ้ะ
ปลากังตัวนึง
อันบ่หลายตัวปานใดเด้ แต่ก็ตัวใหญ่ เป็นยังไงเนาะ
เห็นอยู่เลยล่ะเมื่อกี้
เห็นอยู่บ่อะ
เห็นอยู่เห็นแบบแบบนี้
เมื่อกี้ก็เห็นตั้งแต่ข้างนอกตุ
โอ้
โอ้
ปลาซิวใส่งามเลยครับ
ไหนจะละ
ปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะไปใส่หนึ่งเลย
เราไปขึ้นใส่ผลเมื่อกี้เห็นผล
มันกระหนาเนาะ
มีแต่น้ำ เป็นว่างน้ำขวางครับผม
โอ้สออนซ้อนกันได้แต่จังสันเนาะ น้ำลึกเลยอะเพิ่นจังกิน
แม่
ตัวใหญ่ๆน้ำตื้นสิปลาน้อย มีทั้งตุ่มก็หลาย
อันนี้ในตุ่มนี่บ่
แต่อยู่ในตุ่มก็มี
ไปลงไปเมื่อกี้
อยู่ในตุ่มก็ได้แต่อยู่ทั้งตุ่มก็หลายคือกัน
ตอมกันนี่เนาะทั้งเทิงกับทั้งตุ่ม
จ้ะ
อ๋อตุ่มน้องนี่ครับผม
โอ้
อ๋องามครับผม
หลายเติบอยู่เนาะ
ขาวเลยครับ โอ้ยใส่งามเลยตัวนี้เนาะ
จ้ะ
นี่หลังครับผม รุ่นหลังนี่เป็นน้ำเหมือนเหมือนมันนึงนะครับ
อันนี้พอกิ๊กใส่บ่
จังหวะแม่นมาจากจำบ่ได้นี่ โอ
อื้
ย
มหลายตัวละอ้ายลังนี่
โอ้ยหลายเด้อครับนี่
นี่
พูดอ่ะ
โยดอยู่จ้ะนี่
อืม
ลงเด้งลงเด้งเลย
เต็มลงเรียงเรียงเลยเนาะ
จ้ะ
ปลาซิวเขาครับ ใส่จมหน่อยหลังนี้เนาะ มีปลาไหม
จ้ะเห็นแต่ลอยอยู่ทางนอก
เนี่ยเห็นตลอดทั้งนอกอีกแล้ว
นี่ไม่ตุ่มจักมีบ่มี บ่เห็นอายมันลึกน้ำลึก
น้ำลึกเนาะใส่จม
จ้ะ น้ำใสอยู่แต่มันลึก
โอ
โอ้
้ ปลากังบาดนี้
ดินแห้งนี่ปลากังบ่อีหลี ปลาซิวปลากัง
เอาเก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ มาไกลก็เห็นห้อยพี่น้องเพิ่นใส่คือกันครับผม
เพิ่นก็มาฮอดคือกัน หลังนึงจ้ะ
เป็นไดรักนี่น้ำใสๆ
น้ำใสกะมองไม่เห็น
น้ำวังหินครับ
เห็นอยู่แต่นี่คือ เห็นอยู่
อุ้ยงามอยู่ครับ
เห็นอยู่เด่นอยู่ ตุ่มติ้ง ล่างในตุ่มขาดลายขาดลาย
ขาดบ่
แม่นปองขาดลาย
โอ้กองขาดหลาย
เอาปองขาดได้บ่จัก จ้ะ
เอาหนึ่งหลังนี้ครับผม
เห็นปลาไม่สุด
เห็นไหมบ่
ยังบ่คิดเคยเดินหน้าเก่าหนึ่งถอยหลังสองเก่า
ยานมืนหิน อุ้ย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 งามอยู่ครับอุ้ยปูใหญ่
ยังละ อุ้ย โดนปูใหญ่
พูดนะครับ ตัวใหญ่แล้วไปพุ่นเมื่อกี้
อุ้ยปลากระไร ปลากระไรของปูบอกให้กระไรปูเลย
ไปใส่ข้างบนพุ่นครับผม
อุ้ยตัวบักใหญ่
ครับตรงนี้ครับ
ใหญ่เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ปีนี้ ปีนี้พ่อกิ๊กกำลังได้ปูพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กกำลังได้ปูค่ะพี่น้อง
ปูตาม
กำลังได้ปู
จกมาเบิ่งเมื่อกี้จกแบบว่าบ่ทันงับ
ตัวใหญ่ ว่าจ้ะ
<laughs>
พ่อกิ๊กคือว่า
นี่ครับปูตามใหญ่อุ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ
กิ๊กคือใส่แม่กิ๊ก เจียงแท้ แม่กิ๊กสิเอาได้บ่นั่นเพิ่นหนีบตุ่มไว้ได้อ้าย
อืมบ่เท่ๆแบบเขาเท่เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลดก่อน
เพิ่นนี่ดีแท้ขาดเพิ่นได้ตุ่ม
นั่น แน่นอิงติ่ง
ปล่อยเพิ่นเพิ่นก็ว่าง
อ่า
แม่น ปล่อยเพิ่น อ่าครับเออต้องใช้ความไวเป็นประโยชน์
อึ๊บ
นะครับ ปลา
กล้ามใหญ่เนาะไอ้เนาะ
รูปหล่อกล้ามใหญ่ครับผม
รูปหล่อกล้ามใหญ่
ตัวนี้ปูขนเนาะ
ปูขนจ้ะ ปูขนหรือปูตามว่าแต่ได้ตัวแรกไม่ได้หรอปีนี้ละค่ะพี่น้อง พอกินเขาก็ได้เนาะ
มาเทกันปลา
ปลากระไดน้อยเติบไปด้วยนะ
นี่ครับ
แต่ว่าเป็นแบบจก อืม
อืมปลากลางโดดท่วนเลย
โดดไปยังเนาะ นี่จ้ะ แล้วนี่เป็นแต่ว่าห้ามคือยัง
<laughs>
ปกติแท้
ปกติมีปลาซิวบ่บัด
จังหวะ
ปลาซิวข้าวมีไหม โอ้มีอยู่ครับของโบราณเลย
เมื่อคืนก็เบิดไปแล้วนะคะ ยังอยู่ตลาด เป็นขนาดอยู่ เป็นบุตนัดปะไหน จ้ะ
สะสมหลังเล็กๆแล้วน้อยเนาะ
จ้ะ
อ้าวหลังนี้อีกครับผม ดุนเบิ่งครับหลังนี้ คือเห็นปลาแล่นสวนไปสวนมาอยู่คือแล่นหน่อย
ขั้นสวนไปสวนมาสิปทโอโอกันได้
เนาะ
หลายเติบอยู่
อุ้ยปลาใส่งามนี่จริงอ่ะ
แม่นจ้ะใสสวย อืมอืม
อืมขาด
สาเหตุ
สาเหตุที่บ่ค่อยมีนี่ฟอนหัวมาแล้ว
ออกที่บ่ ตุ่มขาพี่น้อง
ขาด
ออกทางนี้เลย จ้ะ
แต่วังหินนะครับที่ใส่
เป็นปลาคือกันไป น้ำที่ใจลอยไปลอยมาคือไอ้บาติ กำลังในตุ่มได้เลยล่ะ เอ้ย ผุด
ตัวงามนี่เนาะ
จ้ะหลายเติบอยู่อ่ะไปเป็นใจยังฟัง ใส่สวยๆ
โอ้ตัวงามอยู่เนาะ
นี่จะปลาขาวมนเนาะ ปลาขาวมนทางนี้
ปลาขาวมนปลาซิวข้าว โอ้อีกหลังหนึ่งอยู่ทางล่างครับผมไต่พระลานลงไปนี่ครับผม
วิวสวยไอ้พาชมวิว
<laughs> อยู่ที่ทัดลมสีเย็นๆเนี่ยครับพี่น้องมันก็มาแรงมาก ไปครับไปลุ้นอีกหลังหนึ่งอยู่หุ่นครับผม โอ้ยหลังนี้อยู่ เลิกเติบด้วยครับเป็นว่างหน่อยๆแต่หางสีเลิกๆมาหนึ่งครับผม
โอเคโอเคบ่ได้ใส่ดอกแบบโอเคยังไม่ได้ใส่เลิกๆ
โอ้ตัวงามอยู่ครับ
มาฐานอยู่ตัวล่ะ
เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวไปไง
แบบสิ
ติบติบ สมกับเห็นตัวปลาเรานะอ้าย
เนาะงามอยู่เนาะ ตัวงามปลาซิวเขาครับ
เขาอยู่ ปูกัดเสือกขาดบ่
หลังนี้จะได้ห้ำคือบ่เห็น
ห้ามปลากินเบิดบ่จ๊ะ
เนาะ
เอากิ๊กใส่เนาะ ว้าว
โอ้เขาท่าอยู่ครับหลังนี้
หลายอยู่จ้ะ ปลากินหมดแล้วฮะ ที่ดินทรายลมอ่ะ ยืนบ่อยู่ขี้ดินทรายลม นี่ผูกแน่นแห้งแท้ โอ้นี่จะใส่หมกตัวเนี้ย
เนาะ ปลาก็เห็นหลายอยู่แต่หั้งบ่ค่อยเข้าครับผมแสดงว่าเพิ่นมาใส่ดูครับพี่น้อง
คนมาใส่ดูเพื่อกระขุนเนาะ
แม่นครับ
เพื่อกระขุนตุ่ม
เอามาดินี่ตัวนี้สิได้ใส่ไม้ต่อยเอาครับผม
ไปฟังนะ
อยู่ไกลฟัง อันไหนคือบ่เนาะ
ยังเห็นปลาอยู่หลาย
บ่ ยกยกไม่คิก
เอ้
โอ้ย
ย ปูนำ
ทั้งปูน้ำ
ปูปูใหญ่นะ
ทั้งปลานี่นะครับ เขาท่าเขาท่าหลังนี่
คือน่ารักเนาะ
คือคือ ปูสองตัวครับผม
นี่นี่เนาะ แต่กองก็ โลมแน่เด้อจ้ะพี่น้องฟังโลมเนาะ
ฟังเป็นตม นะครับกระปูสองตัวครับผม แต่งตัวใหญ่ไปได้หน่อยแล้วกระปู
แม่นค่ะตัวที่สองเนี่ยบ่ใหญ่ ตัวแรกอะใหญ่อยู่ โอ้ สองตัวนี่บ่ใหญ่แฮงเนาะ ตัวโต
เป็นไง <laughs> น้ำคือมีทิลี
นี่
น้ำใสๆ
มันไม่ใช่แต่มิตรีบ่
นี่ นี่มาเนาะดุนครับผม
โอ้นะ พูน
วิ
อายพูนบ่มิดเด้
งามเนาะ
พูนบักหลายหนึ่ง
อืม
จ้ะตัวใหญ่พอ นับ นี่ นั่งนี่ ถ้าไม่กิ๊กจะบ่พี่ไม่กิ๊กว่าอันมานตลอด แต่
ล้างตะปูขัดไว้
แต่เมื่อซื้อมาแม่น <laughs> บ่ค่อยผ่าน
มีล้างหมาน้ำเนาะ
<laughs> ล้างเอาตะปูอันนี้ไว้ได้
ใส่งามเนาะ
จ้ะ อืม อืม
ตายแต่วางหินเนาะอยู่นี่เนาะเป็นยังไม่กี่
ยังวะยังตุ่มตีง
ปลากังบ่
กลางมาจาก
โอ
โอ้
้ยปลากังไง
ย ปลากังไง
ตัวหนึ่งใหญ่ขนาดเนาะ
โอ้ยตัวใหญ่ขนาดเลยอ่ะเอ้
โอ้ย
ล้าง
ครับ
อันไปเททางไหนทางคน
ที่ได้พี่เมื่อกี้ ปลากังไงตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
อ่าปนอิ่มเลยตัวนี้ครับ
ออกแผงเลย
ออกแข็งแดงเลยเนาะ
จ้ะ
นอนคูรูอยู่ครับ เออ
ปลาปลาซิวก็มี
นี่ครับ
ปลาซิวก็เขาอยู่
แต่ว่าปลากังเขาเพิ่นจะกวนปลาซิวปลาซิวอย่าปลากาเขามาอีกเนาะ
ปลาเขาหลาย ถ้ามันขึ้นแพงเลยเห็นปะ
แผงแดงเลยเนาะ
หางแดง กระปูกระโซ่กามรูปโลค่ะขนาดพี่น้องเอ้ย
มีปรับดูด้วยนะไว้ดิ
มีปรับเจ็บคักกันเลือดบ่ซิบเพิ่นบ่ปล่อย
นี่ครับ ไปรุ่นนี้ครับผม บรรยากาศล่ำหอยล่ำหองครับผม มีแต่หินเต็นก่อนนะครับโอ้
ยังจักหลังยังสามบ่อย
เลย ประมาณสามหลังครับผม อืมลงไปฟังหวยสั้นครับ
ลงไปลง
ไม่คิดแล้วว่าคนของเราลงไปเองแล้ว นะครับผม เป็นไดหลังเมื่อกี้ โอ้ตัวงามอยู่ครับ
นี่แหละ ปูใหญ่ตัวหนึ่ง
ปูใหญ่ตัวหนึ่งบ่
นะ
โอ้
ปลากระหลายเติบอยู่
ปลาก็หลายเติบครับผม โอ้ปล่อยอีกแล้วบ่
ไอ้ที่อัน ฟังอันใบตองนะมันหลายหลาย
เป็นว่างน้ำกว้างแห้งเลยครับพูน
อีปู
ก็เลยบ่ค่อยถูกปลาปานใดดอกครับ น้ำเพิ่นบ่แคบ
อีปูนี่บ่ไอ
พอกี้เมื่อกี้ก็บ่เคยมาจักเทื่อมากับป้ากับลุงก็เลยลองมาเบิ่งครับผม จับมือกันขึ้นมาครับ
พอแล้วไอ้ดึงอย่างนี้
ถูกแม่นแฮง
ตุ่มขามันติแล้วนะ
โอ้ กันกับปูเข้าไปหาได้ขาดแล้วเนี่ย
นี่
เพิ่นหนีบ
อีปูตัวหนึ่งไปใส่ละบัดนี้
ผมโมโหน้ำเธอเด้อพุ่นอยู่เทิงเทิงพุ่น
เพิ่นไล่ตัวแลนขึ้นจอมตุ่มบ่
แม่น เมื่อกี้ตกไล่กันนี่แม่นบ่
แม่นถูก
พี่พี่ <laughs>
ไม่คิดว่าถืออีปูตัวหนึ่งไปใส่ ต้องปีนเอาให้เนาะ สั่นบ่ลงหรอกค่ะมันกวมขาไว้
ปากตุ่มออกกันหน่อยๆเนาะ
แม่นนะ
อ้าว
ใส่นี่สามตัวเนาะ ขึ้นลม ใส่หอยนะ
แถวนี้ใส่หอยเนาะ เอาดีเด้อ กลางว่าง <laughs> มีปลาให้บ่เนาะครับ เป็นไงไม่คิดตื่นเต้นบ่หลังนี่ น้ำลึกหอยเอาครับ
ทิ้งอยู่ได้ละ
จริงบ่
อู้ย
ปาดหลังนี่ครับผม
อุ้ยอ่อนโตนดูตัวละไอ้
ไอ้ปูตัวนึงอีกครับผมน่ะ
ไอ้ ปูตัวนึงเนาะ
แม่นครับ
ใส่หอยก็มากินอยู่ตอนนี้ปู ลอยน้ำมาเลยดิ
<laughs>
อืม
ปลาได้เครื่องติ๊กแล้วเนาะ
จ้ะ ปูไม่ยอมลง สิได้ปีนเอาเพิ่นอีกคือเขาหั่นล่ะ ปูขน
แต่บ่ใส่บิ๊กปานใดเนาะ
แม่นจ้ะใส่บิ๊กแค่ตัวเดียว แต่ก็มีมื้อนี้แล้วเราได้ปูขนทุกมื้อเราบ่ได้เลยแบบ
<laughs> ไปครับหลังสุดท้ายอยู่พูนแล้วครับ ตามรุ่นพี่ครับผมจิกไตค้อนใหม่ไปแล้วครับ เขาเอิ้นขัวครับนี่
ธรรมศาสตร์บ่
<laughs> ขัวธรรมศาสตร์ หลังสุดท้ายครับผมเดินทางมาถึงหลังสุดท้ายเนาะครับ
หลังสุดท้ายบ่มีหม้องใส่
น้ำกว้างหลายพี่น้อง
โอ้
ทั้งมองก็แคบๆแต่หัง
มีปลาช่อนกั้ง หลายตัวอยู่อ้ายแต่ว่าตัวบ่ใหญ่
บ่ค่อยเห็น เนาะ
ห้าตัวของทั้งตัวน้อย
ไปเมื่อกี้ก็มาแดดขนาดเลยครับหม้องนี้คนเอาไปใส่อยู่ห่มๆพูน
บ่แพ้อยู่บ่อ้ายมันตัวน้อยสิจะปล่อย
เพิ่นครับผม ปล่อยบ่
อืมปลากั้งนะแต่ว่าตัวน้อยนั่นนะ
เอา ตัวน้อยบ่เอาปล่อยเลย
ห้าตัวนั่นนะ
ดึงดึงอันนั้น
ปล่อยลงเลยเนาะ
แม่นแม่นตัวน้อยหลายก็ปล่อยเพิ่น
ไปกะสิขาดไม่กินเพราะว่า
อืม ไปแล้ว
ทุกมือก็เอาอยู่ดอกค่ะวันนี้
ปลาซิวก็เอา
เอาละครับไปสรุปผลงานกันอยู่โฮมบุญครับผมเอาครับผมได้เวลาพากลับบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมไปสรุปผลงานเป็นกิ๊กกับพ่อกิ๊กครับ
ผลงานกันเลยจ้า นี่กระปูพี่น้อง
ปูกับบ่ได้เอาออกใส่ถุงแยงบ่ได้เอามานำครับหลงครับวันนี้
ลืมถุงแยงค่ะพี่น้องใส่กันเลยค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นก็หนีปลาไปแหน่เล็กน้อยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ
มื้อนี้เอาประมาณอยู่เนาะจ้ะเนาะผลงานมื้อนี้เฮามาหากินไก่บ้านเนาะ
แม่นครับผม
ก็สิรวมๆก็สิประมาณสองโลละจ้ะพี่น้องได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่เนาะ
แม่นครับ
ประมาณสองกิโลกว่าละค่ะรวมปูรวมปลาปลาก็จะเป็นปลาประเภทเก้าๆเนี่ยแหละค่ะปลากั้งปลาซิ่วเขาปลาขาวมุ่นหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่ามื้อนี้เราได้เพิ่มเติมมาคือเราได้ปูขนมาจ้ะพี่น้อง
โอ้โหมาสี่ตัวเนาะ
สี่ตัวบ่อ้าย
สี่หาพุ่นละ
ห้าตัวเด้
แม่นหาตัวครับ
ปูขนห้าตัวจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปวันนี้เนาะจ้ะวันที่สิบห้ามกราคมบ่แม่นวันที่สิบแปด
<laughs>
สิบแปดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้องโดนปูหนีบแล้วเบอเลยพี่น้องเมื่อกี้ก็พอกี้กะขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กก็พอกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ามื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม